สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องตัวแปรและการประกาศตัวแปรนะคะ Overview ก็คือหัวข้อเรื่องที่เราจะอธิบายวันนี้นะคะ ก็จะมีอักขระคำสงวน ชนิดข้อมูล ตัวแปรและการประกาศตัวแปรค่ะ ต่อไป Objective ก็คือวัตถุประสงค์นะคะ บอกอักขระที่ใช้ในภาษา C ได้ บอกคำสงวนของภาษา C แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับประเภทของข้อมูล บอกชนิดของตัวแปรต่างๆ อธิบายการประกาศและตัวแปรแบบต่างๆได้นะคะ ต่อไปจะเป็นอักขระที่ใช้ในภาษา C นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวอักษรตัว A ถึง Z พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ A ถึง Z พิมพ์เล็กนะคะ ตัวเลขก็จะเป็น 0 ถึง 9 แล้วมันก็จะมีอักขระพิเศษอื่นๆนะคะ ก็จะขึ้นเป็นตัวสีแดงนี้นะคะ ต่อไปคำสงวนนะคะ เป็นคำที่มาตรฐานกำหนดความหมายไว้แล้ว ไม่สามารถนำไปใช้ในการอื่นๆได้ เช่น ตั้งเป็นชื่อตัวแปรนะคะ หรือว่าชื่อฟังก์ชัน ก็จะมีคำดังต่อไปนี้ ต่อไปเป็นประเภทของข้อมูลค่ะ Char ความหมายก็คืออักขระหนึ่งตัว int เลขจำนวนเต็มนะคะ float ก็คือเลขทศนิยมค่ะ ต่อไปความหมายของตัวแปร ตัวแปรคือชื่อที่ผู้เขียนโปรแกรมตั้งขึ้น เพื่อใช้เป็นชื่อของหน่วยความจำที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะคะ เมื่อต้องการใช้งานข้อมูลจึงอ้างถึงข้อมูลนั้นๆ ด้วยชื่อของตัวแปรที่ตั้งขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นกฎการตั้งชื่อตัวแปรนะคะ ก็จะมีดังนี้ 1. ต้องตั้งขึ้นด้วยตัวอักษรหรือเครื่องหมาย underscore เท่านั้นนะคะ 2. ประกอบด้วยตัวอักษรหรือตัวเลขก็ได้ แต่ว่าห้ามเอาตัวเลขขึ้นต้นนะคะ 3. ไม่ควรมีความยาวเกิน 32 ตัวอักขระ และควรสื่อความหมายได้ 4. ห้ามเว้นวรรคระยะระหว่างชื่อตัวแปรค่ะ 5. ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กเนี่ย ควรให้มีความหมายแตกต่างกันนะคะ 6. ห้ามมีอักขระพิเศษปะปนในชื่อนะคะ ยกเว้นตัว underscore นะคะ แล้วก็ตัวคล้ายๆตัว S นี่นะคะ 7. ห้ามซ้ำกับคำสงวนค่ะ ต่อไปเป็นชนิดของตัวแปรนะคะ และความหมาย Char ความหมายก็คือใช้เก็บข้อมูลที่เป็นตัวอักขระใดๆ เพียงหนึ่งตัวนะคะ int ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็ม float ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขทศนิยมค่ะ ต่อไปจะเป็นการประกาศตัวแปรนะคะ รูปแบบนะคะก็จะเป็นประเภทของตัวแปร แล้วก็ชื่อตัวแปร แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายเซมิโคลอน เช่น int answer แล้วก็เครื่องหมายเซมิโคลอนปิดท้ายนะคะ ในกรณีที่มีตัวแปรหลายตัวเป็นประเภทตัวแปรเดียวกันนะคะ ก็จะเขียนได้ดังนี้ก็จะเป็นประเภทของตัวแปร แล้วก็ชื่อตัวแปร แล้วก็คอมมาใส่ตรงกลางคั่นนะคะ แล้วก็ชื่อตัวแปรตัวต่อไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องหมายเซมิโคลอน ก็เช่น int x, y, z แล้วก็เครื่องหมายปิดท้ายนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการประกาศตัวแปรนะคะ int ก็จะเป็น x, เอ้ย x semicolon ก็จะเป็นเครื่องหมายปิดท้าย แต่ในรูปแบบถ้าเราเขียนด้วยกันนะคะ เราก็จะเอาคอมมาเนี่ยมาคั่นไว้ก็จะเป็น int x, y x เอ้ย comma z แล้วก็จะเป็นเครื่องหมายเซมิโคลอน ต่อไป clear ก็จะเป็น c c พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายปิดท้าย ของ float เนี่ยก็จะเป็น answer นะคะ ถ้าเรานำมาเขียนในที่เดียวกันนะคะ ก็จะเป็น float แล้วก็ answer แล้วก็จะมีเครื่องหมายคอมมาแล้วก็ answer ตัวต่อไป แล้วก็เครื่องหมายปิดท้ายนะคะ ต่อไปจะเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีประเภทของตัวแปร แล้วก็ชื่อตัวแปร แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ค่าเริ่มต้น แล้วก็เครื่องหมายปิดท้าย ก็เช่น int นะคะ แล้วก็ answer แล้วก็เท่ากับค่าก็สมมุติ100นะคะ แล้วก็เครื่องหมายปิดท้าย ในกรณีที่มีตัวแปรหลายตัวเป็นประเภทของตัวแปรเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ int แล้วก็ x เท่ากับ 5 5 นี่ก็คือค่าที่เรากำหนดนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เราก็จะใส่คอมมาแล้วเราก็จะเขียนชื่อตัวแปรตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น y เท่ากับ 10 ต่อไปเราจะเขียนตัวต่อไปเราก็จะต้องมีคอมมานะคะ ต่อไป แล้วก็เป็น z เท่ากับ 20 แล้วก็เครื่องหมายปิดท้ายค่ะ ต่อไปก็เป็นการกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะคะ int ก็จะเป็น x เท่ากับ 5 แล้วทีนี้ถ้าเราจะเอามาเขียนไว้ในที่เดียวกันนะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้กำหนดค่าให้ตัวนั้นๆนะคะ เราก็จะเขียนในรูปแบบของ int x เท่ากับ 5 คอมมาแล้วก็ y สมมุติตัว y เราไม่ได้กำหนดค่าให้มันนะคะ แล้วก็ y เฉยๆค่ะ y ตัวเดียว แล้วก็จะเป็นคอมมาแล้วก็เป็นค่าตัวแปรตัวอื่นที่เรากำหนดอย่างในสไลด์ก็จะเป็น z เท่ากับ 10 แล้วก็เครื่องหมายปิดท้ายนะคะ ต่อไปของเชียร์นะคะ เชียร์ก็จะเป็น เชียร์เท่ากับ C เท่ากับ A ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะเหมือนมีเครื่องหมายฟันหนูนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องหมายเซมิโคลอนนะคะ ของโฟร์ก็จะเป็น answer นะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้กำหนดค่าให้นะคะ เราก็เขียน answer ไปนะคะ แค่ answer แล้วก็ตัวต่อไปเราก็จะใส่คอมมาคั่นไว้ แล้วเราก็จะกำหนดค่าให้มันก็จะเป็น answer เท่ากับ 2.5 ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ